เมื่อการเมืองไทยกำลังเผชิญหน้ากับโรคเลื่อน การโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ครั้งที่ 3 ยังไม่เกิดขึ้น การตั้งรัฐบาลใหม่ยังไม่ลุล่วง จากนี้ต้องรอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งคาดว่าจะใช้ระยะเวลานะคะ เกือบ 2 สัปดาห์ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันในระหว่างนี้จะส่งผลอย่างไรหรือไม่ จะเกิดจุดเปลี่ยนอะไรตามมาในทางการเมืองอีกหรือไม่ เรามีคำตอบกับอาจารย์วันวิชิต บุญโปร่ง อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ อาจารย์จะมาวิเคราะห์เจาะลึกกับเราค่ะ อาจารย์คะขออนุญาตเรียนถามแบบนี้ค่ะว่าช่วงนี้นะคะใช้เวลาเกือบ 2 สัปดาห์ที่ทุกฝ่ายค่ะต้องหยุดเพื่อรอฟังคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญว่าจะมีการพิจารณารับหรือไม่รับคำร้องจากผู้ตรวจการแผ่นดินอย่างไรนะคะอาจารย์ห่วงเวลาที่ เกือบ2 สัปดาห์นี้ค่ะอาจารย์จะส่งผลต่อการเมืองไทยอย่างไรบ้างคะอาจารย์เชิญค่ะ
ผมคิดว่ามันก็จะนำไปสู่การ อะไรก่อวอร์ดความรู้สึกที่มีไปยังพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
นะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจากวันที่ฉีกMOU 8 พรรค
MOU
ครับเดินออกมาเองเนี่ย แน่นอนครับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ทั่วทุกสารทิศก็จะมีมากขึ้น นั่นก็ส่วนหนึ่งละแล้วมันนำไปสู่เรื่องการเลื่อนหลายๆอย่างเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็จะถูกอำนาจการต่อรองต่างๆเพื่อจะให้ได้เสียงสนับสนุนเพียงพอ นะครับในการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะครับเมื่อเลื่อนออกไปความไม่แน่นอนมันยิ่งเกิดขึ้น นะพรรค ร่วมรัฐบาลว่าที่ต่างๆที่เข้ามาก็จะขอกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ต่อรอง และทำให้เพื่อไทยต้องคิดละเอียดครับว่าถ้าสมมติว่าไม่อยากจะ อะไร เสี่ยงหรือเพื่อพยายามลดแรงเสียดทานจากเสียงวุฒิสมาชิกไม่ต่ำกว่า110 115 เสียงเนี่ยถ้าเอาตัวเลขสู่แบบลาเวนเดอร์คือไม่มีก้าวไกลและไม่มีพรรค2ปอเนี่ย นะครับ260
ค่ะ
นิดๆเนี่ยมันไม่เพียงพอครับอันนี้ในความเป็นจริงเพราะลำพังวุฒิสมาชิกเนี่ยเกือบกึ่งหนึ่งเลยนะครับที่จะต้องโหวตให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยในภาวะที่พรรคเพื่อไทยมีคำถามใหม่ๆข้อมูลใหม่ๆที่
ค่ะ
นักร้องหรือนักแฉอย่างคุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยเปิดโปงนะครับ เรื่องที่คุณเศรษฐาเคยกระทำมาสมัยเป็นผู้บริหารของแสนสิริเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จริงเท็จประการใดระยะเวลา13วันอย่างเนี้ยมันก็จะคอยเพิ่มดีกรีความร้อนแรง นะสังคมจะเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องหนึ่งก็ต้องอยู่ที่ทักษะหรือความเจนจัดของพรรคเพื่อไทยจะพยุงคุณเศรษฐายังไง เพราะว่านี้13วันเนี่ย มันถึงวันนั้นวันที่16แล้วยังไม่แน่ใจนะครับซึ่งวันที่16เนี่ยประเทศไทยก็คือเข้าสู่วันที่94ที่ยังไม่มีนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลใหม่ ถือเป็นเรื่องไม่ปกติมากนะครับถ้าสมมติศาลรัฐธรรมนูญรับ
ค่ะ
จะต้องใช้เวลาระยะเวลาการไต่สวนการพิจารณาเนี่ยเราไม่ทราบว่าระยะเวลาอะไรซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นมันทอดเวลาเป็นร้อยๆวัน
ค่ะ
นะครับมันก็ทำให้ภาวะการเมืองบ้านเราชะลอทุกอย่างเศรษฐกิจการลงทุนความคาดหวังของผู้คนเนี่ย จะยิ่งถีบตัวสูงขึ้นมากเรื่อยๆแรงกดดันก็มากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นผมไม่ได้ไปก้าวล่วงของอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญครับแต่ว่าผมศาลรัฐธรรมนูญท่านคงใช้หลักรัฐศาสตร์พินิจพิเคราะห์แล้วว่าอะไรที่ควรและต้องเร่งนำไปสู่การปลดล็อกอะไรต่างๆดังนั้นยิ่งยื้อ กว่าจะถึงวันที่16เนี่ย ความอึมครึมนะครับแล้วก็อำนาจการต่อรองต่างๆพรรคเพื่อไทยแน่นอนครับโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง นะฮะยิ่งยื้อยิ่งไม่ดีสำหรับพรรคเพื่อไทยฟังดูก็เหมือนว่ามีเวลาหายใจมีเวลาได้รวบรวมเสียงแต่ผมไม่ค่อยเชื่อว่าจะเป็นแบบนั้น
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ ไกลจะเป็นห้วงเวลาที่เรียกว่าเป็นจุดสุ่มเสี่ยงสำหรับพรรคเพื่อไทยเองด้วยซ้ำนะคะอาจารย์เพราะว่าต้องเผชิญกับแรงเสียดทานจากสาธารณชน จากกองเชียร์ของ
ครับ
ฝั่งก้าวไกลเองหรือแม้แต่คนเสื้อแดงเองบางส่วนก็ไม่พอใจขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญหน้ากับอำนาจต่อรองของขั้วอำนาจใหม่ที่ขั้วอำนาจเก่าที่ตัวเองต้องการจะไปดึงเขาเข้ามาร่วม อาจารย์แล้วอย่างนี้ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยค่ะอาจารย์เขาจะมีวิธีที่จะเดินต่อไปยังไงคะอาจารย์เพราะว่าตัว
ถูกต้องครับ
รัฐบาลเองใหม่เขาก็ต้องตั้งให้ได้ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องประคองตัวคุณเศรษฐาไปให้จนถึงวันโหวต
ครับ ครับ คือสาระสำคัญอย่างแรกเลยพรรคเพื่อไทยเร่งทำคือ หานอกจากโปรโมทคลิปว่าพรรคเพื่อไทยจะทำอะไรเพื่อประเทศเนี่ยก็ต้องเคลียร์ภาพของคุณเศรษฐาให้ชัด
อืมค่ะ
นะฮะ จะต้องไม่ด่างพร้อยหรือพูดง่ายๆบอบช้ำให้น้อยที่สุดคุณเศรษฐาจะต้องเปิดพื้นที่ตัวเองในที่สาธารณะในช่วงวันเวลาที่เหลือเนี่ยหรือจะเอาตัวเองไปชี้แจงให้กับวุฒิสมาชิกและเพื่อนสมาชิกรัฐสภาฟัง ว่าข้อ สงสัยข้อครหาต่างๆเนี่ยคุณเศรษฐาใช้เวลาตรงนี้ให้คุ้มค่าให้เห็น
เดินสายก่อนได้เหรอคะอาจารย์ทานโทษค่ะหมายถึงว่าตัวคุณเศรษฐาสามารถเดินสายชี้แจงก่อนที่จะไปถึง
อาจ จะตั้งโต๊ะแถลงข่าวในแง่ให้ลดพื้นที่ความคลางแคลงใจยิ่งถ้าเงียบยิ่งไม่ดีครับ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เงียบนี่คนยิ่งเชื่อนะฮะนั่นคือประการหนึ่งแล้วประการเดียวกันเนี่ยใช้เวลาให้คุ้มค่าแล้วจนถึงขั้นวันไปแสดงวิสัยทัศน์หรือจะไปตอบข้อคำถามในที่ประชุมรัฐสภาก่อนในวันที่โหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยถ้าชัดเจนเนี่ยวุฒิสมาชิกก็คงจะไม่รังเกียจหรือรังงอนอะไรที่จะไม่เลือกนะ
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นเขามีธงอยู่แล้วนะครับสอง ผมมองงี้ครับว่าสิ่งสำคัญเนี่ยพรรคเพื่อไทยเองจะต้อง กล้า นะครับในเมื่อสังคมวิพากษ์วิจารณ์แล้วถ้าสมมติว่าต้องการลดโทน นะครับความเสี่ยง ไอ้ลดคำวิพากษ์วิจารณ์มันลดไม่ได้แล้วมันมีแต่จะหนักหนาสาหัสมากกว่าเดิมหมายความว่าคุณกล้าจะดึงพรรคการเมืองขั้วเดิมเพิ่มขึ้นบ้างหรือไม่อย่างเช่นพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ ค่ะ
ได้40เสียงอาจจะได้มีเสียงสวปลายนวมมาสักกลุ่มหนึ่งใหญ่ๆเนี่ยมันน่าจะเพียงพอในการที่จะ ได้รับเสียงสนับสนุนถึงนายกรัฐมนตรีได้ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องสุ่มเสี่ยงของการที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหนาสาหัสว่า ทรยศต่ออุดมการณ์พลิกคำพูดนะฮะในสนามการเลือกตั้งคุณปราศัยว่ายังไง แต่พอหลังการเลือกตั้งเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ย ประชาชนเขาจุดติดในเรื่องความคิดแบบนี้เขาถือสามากนะครับ ถ้าพรรคเพื่อไทยกล้าเล่นโอเคแหละความสำเร็จมันมีเป็นไปได้แต่ค่าใช้จ่ายในทางการเมืองเนี่ยมันสูงค่าไปด้วย และมันไม่มีวันเรียกคืนกลับมาได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยประสบปัญหาเรื่องวิกฤตศรัทธาอย่างหนัก
อาจารย์คะมองกลับไปนะคะ เป็นไปได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยได้มีการประเมินราคาที่ต้องจ่ายแบบนี้มาก่อนไหมคะอาจารย์ถึงได้ตัดสินใจเลือกเดินทางที่อาจารย์บอกแบบนี้ซึ่งมันดูมีแต่ความเสียหายที่รออยู่ทั้งนั้นเลย
เขารู้ครับผมว่าเขาเชื่อแต่เขาเชื่อมั่นในตัวเองสูงว่าความเก๋าแล้วประสบความสำเร็จในเรื่องการบริหารจัดการบ้านเมืองในเรื่องการขับเคลื่อนนโยบาย ทางเศรษฐกิจเนี่ยเขาเชื่อว่าประชาชนจะให้โอกาสและจะลดความ ตึงเครียด ความโมโหโกรธาลงไปบ้างแล้วก็ยอมรับในผลงานของเขาผมคิดว่าเขาต้องการจะซื้อเวลาและศาสตร์แบบนั้นแต่ขณะเดียวกันคุณต้องเข้าใจว่า อารมณ์ของผู้คนเนี่ย การมีส่วนร่วมทางการเมืองประชาชนยุคนี้พศเนี่ยมันขยายตัวและสูงมาก
ค่ะ
นะครับแล้วนำไปสู่ว่านักการเมืองเนี่ยต้องเคารพในเรื่องหลักการมากขึ้น กลับกลายเป็นประชาชนซะอีกที่ไม่ได้เรียนสูงมากพอเนี่ยยังเอาเข้าใจในการเมืองต้องการ integrity ต้องการความถูกต้อง แม้ว่าเขาจะเลือกผิดเลือกถูกยังไงแต่เขาเคารพในเสียงของเขาเนี่ยแต่นักการเมืองเนี่ย ถ้าไม่เคารพเสียงประชาชนก็จะทำให้อย่างนี้แหละครับค่าใช้จ่ายการถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็ต้องหนักหนาสาหัสขึ้นไปเรื่อย
อาจารย์คะหนึ่งในเงื่อนไขที่เป็นการเหมือนบีบให้พรรคเพื่อไทยต้องเล่นเกมนี้เนี่ยเชื่อมโยงกับการกลับหรือไม่กลับบ้านของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยไหมคะอาจารย์
ครับ ก็มันเลี่ยงไม่ได้นะครับถ้าถามตรงๆเพราะว่า กลับกลายเป็นการอำนาจต่อรองสูงสุดเพราะว่าการที่พรรคเพื่อไทยดันมาเป็นที่สองไง กลายเป็นโชคดีของคุณทักษิณ ถ้าเป็นที่หนึ่งแบบแลนด์สไลด์คุณทักษิณก็ยังไม่ได้กลับบ้านก็ยังเป็น ศัตรูหมายเลขหนึ่งของพรรคในขั้วฝ่ายอนุรักษ์นิยมเหมือนเดิม
ค่ะค่ะ
นะครับแต่พอก้าวไกลเติบโตแบบ fast track แบบก้าวกระโดดเนี่ย ลำพังลาหักลังโค่นในขั้วฝ่ายรักนิยมก็ไม่มีพรรคการเมืองไหนที่จะ มีมวลชนหรือฐานเสียงที่จะพอทัดทานพรรคก้าวไกลได้ก็หันไปหันมาก็มีพรรคเพื่อไทยแหละคือทางเลือกที่ดีที่สุดของพรรคฝ่ายขั้วอนุรักษ์นิยมดังนั้นกลายเป็นโอกาสที่คุณทักษิณสามารถเดินเกมต่อรองที่จะกลับบ้านได้
ค่ะ
นะครับมันมองเป็นอื่นไม่ได้หรอกครับคือถ้าจะกลับมาเนี่ยอุ้ยท่านไม่ต้องประกาศถึงครั้งที่21
ค่ะ
22นะฮะ มาได้ตั้งแต่นู่นแล้วนะครับผม
ล่าสุดก็มีรายงานข่าวค่อนข้างชัดเจนว่าท่านจะเลื่อนนะคะวันที่10สิงหานี่เราจะยังไม่เห็นคุณทักษิณ
ครับ
landing กลับประเทศไทยอีกค่ะอาจารย์ อาจจะเป็นเพราะว่าการเมืองยังไม่นิ่งการตั้งรัฐบาลยังไม่จบ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะคุณทักษิณก็ เป็นคนที่มีสัญชาตญาณทางการเมืองไวนะครับหลายคนจะว่าท่านหูเบาอะไรกันแล้วแต่อย่างน้อยว่าถ้ามีอะไรมาคิดแล้วคิดอีกเนี่ย
ค่ะ
คือปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณทักษิณเลือกเกมนี้มาตลอด
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะกลับมาที่เรื่องของรัฐบาลรักษาการนะคะวันนี้ยิ่งการโหวตนายกก็ยังไม่เกิดขึ้นนะคะหน้าตาของรัฐบาลใหม่ที่เพื่อไทยก็เมื่อวานนะคะบ่าย 3 โมงก็เพื่อไทยก็ประกาศเลื่อนไม่มีการเปิดตัวรัฐบาลใหม่ซึ่งคาดว่าเรื่องดีลเรื่องเจรจาอาจจะยังไม่ลงตัวในระหว่างที่เหมือนเกิดสุญญากาศระหว่างนี้นะคะอาจารย์มันหลายคนก็มองนะคะว่าอาจจะเป็นผลดีที่ทำให้รัฐบาลรักษาการเนี่ยก็ยิ่งอยู่ยาวต่อไปแล้วก็มองข้ามช็อตกันต่อไปอีกว่าจะมีเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้าย
ครับ
ที่รัฐบาลรักษาการน่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้อันนี้ถูกต้องไหมคะอาจารย์
ก็มันก็ไม่ค่อยดีหรอกครับรักษาการทำหน้าที่ได้ไม่เต็ม อำนาจสักเท่าไหร่นะครับเพราะทุกคนเริ่มจากเกียร์ว่างแต่ในแง่หนึ่งของประโยชน์ของความเป็นรัฐบาล
ค่ะ
รักษาการเนี่ยอย่างน้อยองคาพยพหรือกลไกชิ้นสุดท้ายเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการก่อนวันที่30กันยาเนี่ยในช่วงที่จะเกษียณแล้ว
ค่ะ
วางขุมกำลังหรือคนของตัวเองนะครับ หรือเครือข่ายเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นอยู่ คุณรู้ไหมว่าวันที่16สิงหาเนี่ยก็เป็นวันที่ประชุมสภากลาโหมนะวันสุดท้ายของการที่แบบ อะไรแต่งตั้งโยกย้ายของทหารเนี่ยนะครับทุกเหล่าทัพเนี่ยก็น่าจะจบในวันนั้นแล้วก็ค่อยเข้าสู่กระบวนการกราบบังคมทูลนำเสนอให้โปรดเกล้าลงมาต่อไป
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นผมก็คิดว่าสำคัญครับในเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการก็ยังถือว่าเป็นอำนาจต่อรองที่ของรัฐบาลรักษาการมีอยู่และพึงที่จะกระทำได้ตราบใดที่ยังไม่มีรัฐบาลใหม่เข้ามานะครับคือถ้าได้เลือกนายกเนี่ยโปรดปุ๊บโปรดเกล้าปั๊บเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างคือจบหมดเลยถูกไหมครับอันนั้นคือธรรมเนียมปฏิบัติที่เราเข้าใจนะฮะเองเนี่ยมันก็แน่นอนครับว่ารัฐบาลรักษาการก็เป็นประโยชน์แต่ในแง่หนึ่งประโยชน์กับประชาชนและของบ้านเมืองเนี่ยมันก็ทุกคนเนี่ยอึดอัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับในภาวะแบบนี้
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะกลับมาที่พรรคก้าวไกลนะคะทางเดินของพรรคก้าวไกลจากนี้จะเป็นอย่างไรคะอาจารย์
ผมคิดว่าเขาก็ต้องยอมรับนะครับบทบาทแล้วต้องประเมินทบทวน ฉากทัศน์ทางการเมืองรอบตัวที่ผ่านมาตัวเองเป็นยังไงผมคิดว่าเขาคงคาดไม่ถึงว่าตัวเองมาได้ไกลขนาดนี้ นะครับเอาจริงๆเพราะว่าแต่ว่าด้วยกระแสสังคมที่ต้องการเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่มันทำให้เขาต้องยอมรับนะครับผลที่เกิดขึ้นแบบนี้ด้วยในขณะเดียวกันผมคิดว่าพรรคของเขาจะต้องเผชิญในการที่ถูกการต่อสู้ในทางกฎหมายข้อกล่าวหา
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะตัวคุณพิธาคุณหัวหน้าพรรคลำพังบรรดาแกนนำ
ค่ะ
นะครับข้อกล่าวหาที่นำไปสู่การยุบพรรคซึ่งก็หนักหนาสาหัสครับแม้ว่าเขาจะเตรียมผู้นำรุ่น3รุ่น4ไว้สำหรับอนาคตเนี่ยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เห็นว่าโอกาสที่จะ
ค่ะ
ตัดทอนลดทอนความแข็งแกร่งในแง่ของตัวบุคคลเนี่ยนะครับมันก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆแต่ขณะเดียวกันเนี่ยสำนึกหรือแฟนคลับของคนที่เห็นใจพรรคก้าวไกลที่ถูกกระทำนะฮะถ้าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะขยายตัวไปด้วยคือได้อย่างก็จะเสียอีกอย่างนะครับ
ค่ะ อืม ก็จะแสดงว่าอาจจะ โอกาสที่จะสูญเสียในส่วนของเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติได้เข้าสภาหรือว่าการเดินไปสู่อำนาจรัฐการเป็นรัฐบาลก็อาจจะห่างออกไปแต่ในเรื่องของมวลชนในเรื่องของการปลุกประชาชนขึ้นมาก็จะได้ใช่ไหมคะอาจารย์
คือในแง่ของโดยเฉพาะคนที่ผิดหวังบทบาทพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมคิดว่าในส่วนตรงนี้จะหันเหไปให้ใจสนับสนุนเขามากขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถือว่าเขาจะปักธงการต่อสู้ในขั้วพรรคการเมืองแนวคิดแบบเสรีนิยมประชาธิปไตยขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าเขาคงจะเลือกเกมที่จะต่อสู้แบบนี้ในการเป็นต่อสู้กับขั้ว
ค่ะ
พรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายอนุรักษ์นิยม ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เมื่อเกมมาเป็นแบบนี้ทำให้ พรรคเพื่อไทยก็ต้องปรับตัวเองเหมือนกันว่าตัวเองจะต้องแนวโน้มจะต้องเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ที่ซ้ำไป
อืม
นะครับกลับไปเล่นพรรคในขั้วเสรีนิยมเนี่ยหลายคนก็มองว่ามันลำบากและพื้นที่ก็ที่จะต่อสู้อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลดน้อยถอยลงจากการที่คุณตัดสินใจเมื่อวันที่2
ค่ะ
สิงหาคมที่ผ่านมา
ค่ะอาจารย์คะกลับมาที่ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์น่าสนใจนะคะอาจารย์พรรคประชาธิปัตย์วันนี้25เสียงมี25สส แต่ว่ายังไม่มีความชัดเจนเลยนะคะอาจารย์ในเรื่องของวันที่จะมีการประชุมใหญ่ ของพรรคประชาธิปัตย์เองเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ความไม่ชัดเจนในเรื่องของว่า25สส ใครจะอยู่ใครจะไปร่วมรัฐบาลใหม่ปรากฏการณ์ในส่วนของประชาธิปัตย์ตรงนี้อาจารย์มองแล้วก็วิเคราะห์ว่ามันน่าสนใจแล้วก็มีจุดที่ต้องจับตาไหมคะอาจารย์
ก็น่าสงสารนะครับว่าไม่คิดว่าเขาจะต้องมาเผชิญ
อาจารย์ใช้คำนี้ว่าน่าสงสาร
ครับก็เป็นคำที่สุภาพที่สุดละ ผมไม่คิดว่าจะต้องมาเจออะไรแบบนี้นะครับว่าพรรคที่ต่อสู้ในเรื่องหลักการอะไรต่างๆแต่ทั้งหลายทั้งปวงต้องทบทวนด้วยประชาธิปัตย์มีข้อบกพร่องก็เยอะ
<chuckles>
เน้นเรื่องวาทศิลป์วาทกรรมมากกว่าการกระทำหลายๆอย่าง
ค่ะ
นะครับคือหลายคนก็บอกว่าคุณเหมาะแล้วที่จะเป็นฝ่ายค้านอย่าไปเป็นเลยฝ่ายบริหารทำแล้วมันไม่ได้อะไรหรอก คนก็จะปรามาสประชาธิปัตย์แบบนี้แต่นี่ในแง่หลักการสำหรับปูชนีบุคคลของพรรคอย่างคุณชวนหรืออะไรต่างๆเนี่ย ที่ทำให้พรรคประคับประคองมาได้เพราะว่ายังยึดโยงในหลักการแต่การเมืองแบบที่ยุคสมัยแบบนี้ที่มันเป็นเรื่องอำนาจการต่อรองผลประโยชน์บางทีนักการเมืองรุ่นใหม่หรือกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เนี่ยอาจจะ อะไร ถอนคันเร่งคำว่าหลักการแต่ในมองเรื่องของการสร้างเครือข่ายหรือกลุ่มผลประโยชน์มากขึ้น ซึ่งมันจะสวนทางกัน นั้นโอกาสจะแตกหรือการที่การต่อสู้ภายในพรรคประชาธิปัตย์ภายในมันคงยังดำรงอยู่ต่อไป แต่นั้นจึงไม่แปลกหรอกครับว่าอาจจะมีเสียงบางเสียงบางกลุ่มที่จะต้องไปยกขบวนไป ยกกลุ่มไปยกมือชูมือสนับสนุนพรรคเพื่อไทยแต่ที่บางกลุ่มนะครับอาจจะไม่เห็นด้วยอาจจะงดออกเสียงเนี่ยผมว่ากลายเป็นเรื่องที่ พรรคการเมืองอื่นๆก็คงจะไม่มีใครไปตำหนิประชาธิปัตย์เพราะธรรมชาติพรรคนี้เป็นแบบนี้ ก็คงไม่ถือสาเอาความนะฮะเขารู้เขาเป็นอย่างนี้เขา
ค่ะ
สร้างเงื่อนไขเดดล็อกให้ตัวเองนะครับเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะฮะเขาจะไปทำอะไรเหมือนพรรคการเมืองอื่นทั่วไปเนี่ยก็จะยึดอย่างเป็นไปเรื่องของหลักการเป็นไปตามของมติของที่ประชุมพรรคเนี่ย
ค่ะ
นะมันก็ทำให้เขาเคลื่อนไหวการเมืองเนี่ยด้วยความยากลำบากอีกแบบหนึ่งแต่ในแง่ของหลักการเนี่ยมันก็น่าชื่นชมนะที่เขาพยายามหนักแน่นเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้แต่
อืม ค่ะ
หลักการมันก็จะโรยลาสำหรับคนที่สร้างหลักการขึ้นมาให้พรรคนะวันหนึ่งคุณชวนคุณบัญญัติหรือบุคคลเหล่านี้ท่าน เรี่ยวแรงหรือความท้าทายเนี่ยไม่ได้อยู่กับประชาธิปัตย์อีกแล้วเนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ย ก็จะกลายเป็นเหมือนพรรคการเมืองอื่น พรรคการเมืองทั่วไปที่ในเห็นได้ในสังคมไทย นะครับ
ค่ะ แล้วโอกาสที่พรรคประชาธิปัตย์จะดันตัวเองขึ้นมาคือมีการเลือกตั้ง2ครั้งพรรคประชาธิปัตย์จำนวนสสน้อยลงถ้ามีการเลือกตั้งรอบหน้านี่ค่ะอาจารย์จะน้อยกว่า25เสียงนี่ไหมคะอาจารย์หรือว่าจะดันตัวเลขขึ้นไปได้มากกว่านี้อีก
คือถ้ายังเป็นกรรมการบริหารพรรคชุดเดิมนะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไร
ค่ะ
มันก็ไม่มีแรงจูงใจที่จะให้ใครเข้ามาคนหน้าใหม่เข้ามาช่วยงานประชาธิปัตย์
อื ม
ตัวเลขเข้าทุนหรือน้อยกว่าเนี่ยก็เป็นไปได้สูง
ค่ะ
นะครับ ผมคิดว่าประชาธิปัตย์ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า1ทศวรรษครับที่จะกลับมาในภาวะถึงความสำเร็จ นะครับ1ทศวรรษเป็นอย่างน้อยนะฮะ นะครับคือต้องล้างไพ่ล้างความคิดล้างกระบวนทัศน์วิธีคิดอะไรใหม่ๆอีกเยอะเลย นะครับเป็นพรรคที่ต้องยึดโยงกับ สังคม กับประชาชนได้มากขึ้น นะครับเล่นการเมืองในเชิงวาทศิลป์ใครฟาดมาวิจารณ์มาคุณฟาดกลับทันทีเลิกทันทีเริ่มตั้งโต๊ะโพเดียมโต้ตอบแบบน้อมรับความคิดเห็นต่างของคนอื่นบอกว่าเป็นพรรคประชาธิปไตยแต่การกระทำมันไม่ใช่บางครั้งอะไรที่เขาวิจารณ์ด้วยความหวังดีก็ควรสำรวจข้อบกพร่องตัวเองและนำไปสู่การปรับปรุง นะครับแต่ว่าประชาธิปัตย์ที่ผ่านมามองทุกมิติเป็นเรื่องของยุทธวิธีเป็นเรื่องของการเมืองไปหมดอันนี้น่าเสียดายเพราะว่าความคิดของประชาชนเคลื่อนไปแล้วเขาก็เลยบอกว่าประชาธิปัตย์ยังเล่นการเมืองแบบโลกใบเก่าอยู่
อาจารย์คะอันนี้เป็นคำถามสุดท้ายนะคะอาจารย์พอจะมองเห็นหน้าตาของนายกรัฐมนตรีคนที่30หรือยังคะอาจารย์
โอ้มันเป็นอย่างนี้มันทำให้ทุกคนเหนื่อยนะครับแล้วก็นักวิชาการก็หน้าแตกมาหลายค่ายหลายสำนักหลายท่านละ นักวิเคราะห์ก็ผิดพลาดไปเยอะเพราะว่าการเมืองมันไม่ปกตินะครับ
ค่ะ
เอาจริงๆนะผม ถ้ามาณถึงวินาทีเนี่ยผมเสียดายถ้าคุณเศรษฐาทวีสินไม่ได้เข้าทำเนียบ ผมเห็น เวลาที่เขาแสดงวิสัยทัศน์เห็น การปราศัยเนี่ยเขามีความทะเยอทะยานนะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะจะทำประเทศไทยอย่างนั้นไม่ใช่ดิจิตอลวอลเล็ตสำหรับผมเนี่ยนโยบายที่โดนใจผมก็คือไอ้พาสปอร์ตหนังสือเดินทาง ประเทศไทยให้มันมีศักดิ์ศรีให้อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าไม่มีนักการเมืองหรือพรรคการเมืองไหนชูแนวคิดแบบเนี้ย นะครับเพราะเอิญผมเดินทางบ่อยไงผมคิดว่าผมน่าจะได้ประโยชน์อันนี้อาจจะฟังดูมีลำเอียงนะแต่ว่ามันน่าเสียดายถ้าคุณเศรษฐาจะ เสี่ยงไปไม่ถึงหรือจะต้อง
พลาดโอกาส ค่ะ
พลาดโอกาสนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าถึงเป็นอย่างนั้น worst scenario ที่ว่านายกจะต้องเป็นคนที่สูงวัยมากกว่านี้อย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากจะคิดให้ไปถึงวันนั้น นะครับเพราะว่า มันมีปัจจัยแทรกเยอะเหลือเกินการเมืองไทยยากครับต้องยอมรับความไม่ปกติมาในทุกอย่างเนี่ย มันไม่สามารถพูดไปตามครรลองที่พึงจะเป็นได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากให้กับประชาชนหรือว่าในส่วนของการเมืองไหมคะอาจารย์อันนี้เพิ่มเติมค่ะเชิญได้เลยนะคะ
ผมคิดว่าดีผมชื่นชมนะครับว่าไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างหรืออะไรต่างๆเนี่ยการที่ประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็นมีส่วนร่วมใส่ว่าเขามีความคาดหวังทางการเมืองสูง นะจะอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเชียร์พรรคไหนแต่คาดหวังให้การเมืองยกระดับ อันนี้ต้องยอมรับนะฮะการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่ของนักการเมืองเลือกตั้งมาเสร็จเป็นอำนาจของเขาไม่ใช่ละนั่นคือความคิดของนักการเมืองโลกใบเก่าแต่การเมืองโลกใบใหม่เนี่ยประชาชนไม่ว่าจะมาวัยไหนอายุเท่าไหร่เนี่ยเขาอยากจะมีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับเขาเป็นห่วงนะครับอนาคตของประเทศไทยผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ดีคิดต่างกันได้ครับแต่ทุกคนมองด้วยความปรารถนาดีว่าการเมืองไทยเนี่ยมันควรจะเข้าไปสู่ภาวะปกติให้เร็วที่สุด
ค่ะ อืม ค่ะค่ะวันนี้สยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์วันวิชิตมากเลยนะคะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับขอบคุณ ครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Siamrath อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ